ดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้จะพูดถึงคำสอนของท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิม ที่ท่านมาประทานบอกลูกๆ เป็นคำสอนที่9นะเจ้าค่ะ ดังนี้ค่ะ ถ้าเจ้าสวดมนต์ด้วยใจบริสุทธิ์ของเจ้าแล้ว จะสวดกี่จบก็ได้ อย่าสวดมากเกินจนสังขารเจ้าไม่ไหว จะไม่เกิดผลใดๆ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ นี่เป็นคำสอนของท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมอันแท้จริง ที่ท่านมาประทานโปรดบอกลูกๆนะเจ้าค่ะ ลูกๆกราบขอบพระคุณท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมด้วยเสียงเกล้าเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ นะโม นะโมอนีถอฮุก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 นะโมอามีถอฝอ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 นะโมกงสีอิมพอสัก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 โอมณีปมีหงนะโมกงสีอิมพอสัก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 สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอท่านพระพุทธเจ้าองค์แท้จริง ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมอันแท้จริง ได้โปรดคุ้มครองประทานพร ให้ผู้ที่ฟังคลิปทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์ สำเร็จทั้งทางโลกทางธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จนิพพานในภพชาตินี้ทั่วหน้ากันนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเจ้าค่ะ ขออนุโมทนาสาธุค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ